เช้าดูวู้ดดี้
ล่าสุดซานี้มีข่าวเอานี้จริงๆเลยคบกับปลื้มจิตใช่ไหมนักกีฬาสาวหล่ออย่าไปคือคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ซานี้
อืม ใช่ อืม
โอ้ไม่เอ่อเป็น พี่พี่หน่องค่ะพี่หน่องเป็นรุ่นพี่ตั้งแต่ยังไม่เป็น
ครับ
เอ เอฟ เลยค่ะ
อ่า
แบบเที่ยวด้วยกันแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่า
ที่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เป็น เอ เอฟ นะ
หมายหมายถึงเรา
อ๋อเหรอเหรอไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะขอโทษขอโทษโอเค
หมายถึงเราแล้วก็เอ่อรู้จักกันค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนช่วงที่เขาแข่ง
อ่า
เริ่มแบบว่าโหวอลเล่แบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไปเชียร์ที่สนามก็ไปได้ได้คุยกันได้เหมือนแบบกลับมากลับมาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีนัดกินข้าวกันก็เลยกลายเป็นข่าว
อืม ครับ อ่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ขึ้นมา
อ๋อ
แบบปิ๊ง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 นิดนึงเลยเหรอ
ไม่มีเลยเหรอครับ
เออไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ก็เป็นปกติค่ะคุยกันเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่หน่องก็เป็นคนแบบใจดีเป็นคนแบบ
เหรอ เออ
อืมอืม
น่ารักอะค่ะ friendly
ปลื้มจิตไง
ปลื้มพี่ปลื้มจิตใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ยืนยันได้ไหมว่าตัวเองตอนนี้เนี่ยคือชอบผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนยันไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ ไม่เขาทำไม่ได้
จริงเหรอเพราะอะไรพี่
ค่ะ เอาเป็นคนใช้ชีวิตคุ้ม
นี่ของซานี้นี่เขาเป็นคนพูดตรงๆแล้วผมชอบตรงนี้ว่าเขาใครเข้ามาในชีวิตเขาก็ลองหมด
หรือยังไง เออ อ่า เออ
ลองคบดูก่อนนะแต่ยังไม่เจอคนที่รักจริงเลยเอาจริง
ครับครับ อืม
ที่จริงที่จริงทุกคนที่เข้ามาคบอะค่ะก็รักนะคะก็รักก็คือเราเราก็ต้องรู้สึกว่าเราต้องชอบเขาแหละแบบคลิกกับเขาแต่ว่ามันก็ต้องมีจุดที่แบบเราไปด้วยกันไม่ได้เรา
ๆเออ อืม อืม
อืม
ทำงานต่างคนต่างทำงานเราทำงานอยู่ตรงนี้บางทีคนที่เราคบเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจ
อ่า เออ
ครับ
ว่าเอ้ยงานเรามันต้องทั้งวันเลยเหรอทุกวันเลยเหรอแบบแทบจะไม่มีเวลามากดโทรศัพท์หรือรับเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาทะเลาะกันก็กลายเป็นว่าช่วง
อืม เออ
โอ้ยอย่าลองอย่าลอง
เนี้ย inner แรงมาก
อย่าลองไม่เอาไม่เอา
กลาย กลายเป็นว่ากลายเป็นว่าช่วงเนี้ยค่ะที่ผ่านมานานๆหลายๆปีเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้
เออ
อ่า
ยถ้าเกิดเรายังทำงานตรงเนี้ยแล้วเรายังไม่พร้อมให้อะไรกับใครได้มาก
อืม
ครับ
ขนาดนั้นก็ไม่คบดีกว่า
ครับ
นี
อ่านี่
อ๋อ่ มาถึงคุณพัชชาบ้างดีกว่าไม่เคยมีข่าวเลยในวงการเกี่ยวกับ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายมีข่าวน้อยมาก
เออ
หรือที่ง่ายๆไม่มีเลยนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่คิดจะลองคบหรือว่าหาอะไรใครสักคนอะสนใจผู้ชายกลิ่นตัวแรงหรือว่า
เดี๋ยวคุณ
<laughs> ขาขาหนีบดำอะไรไหมเอาไหม สักคนหนึ่งเอาไหมครับ
มันก็แรงจริงๆเนาะเออ
เออ
ไม่ไม่ค่อยมีข่าวค่ะเพราะว่าไม่
เออ
ลองไหมลองกับผมไหม
โอ้โห
ลองคบกับผมไหม
อู้เป็นคนตรงเป็นคนตรง
ถามดูดีกว่าว่ามีแฟนเนี่ยพัชชาตอนนี้มีมีแฟนไหมไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะโสดค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ฟ้าผ่าแจ็คเลยค่ะ
อ่า อ่า
โอ้โห ดีโอ้ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับบอกครับ
แต่แต่แต่ว่าเหมือนเหมือนกับพัดจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยได้มองหา
อ่า
เออ
อ่า
เวลาเวลาไปเจอใครใหม่ๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพื่อนกันหมด
ครับ
ครับ
บางทีเขาก็ลืมว่าเราเป็นเพื่อนผู้หญิงนะ
เออ
จริงเหรอ
ซึ่งซึ่งก็ก็ต้องบอกไว้ก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนะคะอย่าตัดสินว่าใส่กางเกงแล้วจะไม่ใช่ผู้หญิงอะไรอย่างงี้
อืมแต่พัชชานี่เขาเฮฮาตลอดเวลานะ
อ๋อ ใช่ครับ
ค่ะ
ผมเห็นไปงานไหนก็เฮฮาจนไม่มีเวลามองใครเลย
โอ้ยโอ้ย
เอาจริงๆ
มัวแต่แบบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออเออ
เออนะครับทำไมถึงอยากแต่งงานมากซะขนาดนี้กลัวขึ้นคานมากหรือยังไงเอ่ย
อืมจริงๆเนี่ยกลับกับข่าวโดยสิ้นเชิงเลย
เออ
อ้าว
นะ เพราะว่าบอกว่าไม่อยากแต่งงานแต่อยากแค่อยากมีลูก แต่ว่าบอกว่าถ้าจะแต่งงานครั้งต่อไปเนี่ยมันถ้าจะแต่งเนี่ยก็คือ
เออ อ่า
จะประกาศเจ็ดวันแล้วแต่งเลย แบบจะเก็บเงียบๆอะไรแบบนี
อ๋อ คือจะไม่ไม่มาไม่มามีออเดิร์ฟก่อนแล้วปล่อยรอให้หลายเดือนแล้วค่อยแต่งไม่ใช่
้ อ่า
อืม
ประกาศปุ๊บ
จะแบบ
อืม
แต่งเลย
ปุ๊บแต่งเลยอะไรอย่างนี
โอ้
อ๋อดีดีดีครับผม
้อือหือ
หลายหลายคนนะคือถือเคล็ดนะว่าถ้าเปิดเผยเรื่องส่วนตัวเยอะเนี่ยรักจะล่มนะ
เออใช่
ก็เป็นได้นะ
เออมันเกี่ยวกันไหม
ก็เกี่ยวเหมือนกันเพราะว่าอย่างถ้าเราคบกันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ถ้า
เออ
ครับ
แบบว่าเราเริ่มออกสื่อนู่นนี่นี่นั่นปุ๊บสายตาก็จะเริ่มจับจ้องความกดดันก็จะเริ่มเข้ามา
ใช่ อืม
ก็จะเริ่มเดี๋ยวอุ๊ยนอยอุ๊ยเราทะเลาะกันแต่เลิกกันไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราเลิกกันแล้วเดี๋ยวจะดูไม่ดีอะไรแบบนี้ก็จะแบบกลายเป็นแบบว่าเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
อืม คือผมจำได้ในรายการเปิดมาคุยผมมีแขกอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาประกาศเหมือนกับขอมั่นกับบนเรือสำเภาเลยเออแล้วก็แบบ
ครับ อ่า อ่า
ว่าจะแต่งกันเลยนะปรากฏว่าล่ม
อ่าครับผม ล่มเลย
เรือล่มเลย
เรือล่มโอ้โห
เรือล่มเลยโอ
อ๋อมันเป็นเคล็ดห้รือยังไงก็ไม่รู้แปลกมากคู่นี้ผมอยากให้คุณดูเทปนั้น
ได้ได้ครับ
จำจำชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วว่าแขกชื่ออะไรก็ไม่รู้อ๋อ
<laughs> ได้
เนี่ยมันเหมือนอาถรรพ์
ใช่ครับบอสครับโอ
เออนะครับแต่มาพูดถึงแฟนใหม่ดีกว่า
้ อ่า
เป็นชาวอะไรนะ
เป็นชาวรู้สึกจากเกาหลีด้วยนี่เลยนะฮะเอ
อ่านี่ ทำไมถึงติดใจหนุ่มเกาชื่อบ๊อบบี้นี่
นั่น
โอ้โห
อือหือ
บ๊อบบี้เศรษฐีเกาหลีไม่รู้ว่าค้าอะไรนะฮะ
ขายหมูกระทะอยู่เกาหลีนะครับ
ไม่รู้ว่าขายหรือขายซิลิโคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะ
บ๊อบบี้นี่คือใครยังไง
เป็น
ครับ
โอ้ยอะไร
เพื่อนค่ะแต่ว่าคนก็จะมองเหมือนเอ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าเพราะว่าทำธุรกิจด้วยกันอะไรแบบนี
อ่า อ้าว ตกลงไม่ใช่แฟน
้
แฟนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มีคำว่าแฟนจนกว่าจะแต่งงาน
อ๋อแสดงว่าก็ต้องมีสิทธิ์
คือเรา
อ๋อ
ถูกป่ะครับ
คือทุกคนเป็นเพื่อนหมดไง
อ่
อ๋อ
นี่ก็นี่ก็เพื่อนเพราะฉะนั้นพอพูดว่าแฟนปุ๊บเนี่ยถือว่าไปเจอใครไม่ได้แล้วก็คือแบบว่าอ่ะนี่คือแฟนฉันแบบว่าเราก็ยังยังยังอิสระอยู่
า อ่า อ่า อืม นี่ไงเขาทำอย่างนี้กันอยู่
อ่า
นี่ อะไรอ่ะ
คืออะไรเอาหมายถึงมองหน้ากันเหรอครับ
ดูดูกันอยู่ไหม
อ๋อ
อ้าว
เช้าดูวู้ดดี้